สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้คุณป้าสิพามาเฮ็ดหยังค่ะ อุ้ยเห็นยอดอันต้นพริกไหมคะงามงามอยู่ข้างบ้านเนี่ย เลยว่าเอ้ยบ่เคยกินใส่แกงไก่แต่น้อยๆเนาะสมัยอยู่บ้านนอกนะคะเนาะก็เลยคิดว่า สิเฮ็ดแกงอิหยังดีเนาะไปเด็ดมาไว้ก่อนค่ะเด็ดยอดบักพริกค่ะมันก็บ่ค่อยมีลูก ลูกก็มีอยู่ค่ะหั้นบ่ดกหั้นนะแต่ว่าใบน่ะมันหลายยอดมันหลายค่ะคุณป้าก็เลยอยากกินแบบบ้านๆสิมาแกงอ่อมผักค่ะยอดพริกเพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อค่ะว่ามันสิแซ่บส่ำใดเพราะว่า สมัยน้อยๆแม่เพิ่นเคยแกงเอายอดพริกมาแกงอ่อมใส่ไก่เนาะโอ๊ยแซ่บขนาดเลย นี่ค่ะเด็ดเอายอดเด้อค่ะกับหน่วยมันนำแหน่ค่ะเพราะว่าหยัง โอ๊ะเอาไปแกงก็มันก็ได้เผ็ดๆแหน่เนาะแล้วก็ไปเอาตะไคร้ค่ะข้างบ้านค่ะตะไคร้ก็มีค่ะท่านผู้ชม <laughs> บ้านเราปลูกได้อย่างละนิดละหน่อยก็ได้กินได้นั่นแหละค่ะบ่ต้องซื้อเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าทุกมื้อนี้เศรษฐกิจมันอิหยังก็แพงเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องประหยัดล่ะค่ะนี่ๆใบมะกรูดก็มีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ค่ะเอาเลยถัดไปอีกพู้นผนังสวนนะคะบ่แม่นของเจ้าของนะคะแต่ว่า เขาเจ้าก็ช่วยกันปลูกเนาะค่ะเนาะคนละอย่างสองอย่างก็เลย <laughs> ถือโอกาสค่ะ เพราะว่าส่วนมากแถวนี้ก็บ่ค่อยมีผู้ใดกินน่ะค่ะคุณป้าก็จัดพิธีจ้ะค่ะนี่ๆๆต้นมะรุมค่ะ แต่ว่าก็อยู่สูงหลายก็เลยเอาไม้เกี่ยวลงมาค่ะให้มันหักแล้วก็เด็ดเอาแต่ยอดเด้อค่ะเนาะมะรุมมะรุมรู้จักมันบ่ค่ะต้นมะรุมนี่เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะต้นสูงขนาดเลยมะรุมมะตุ้มหั้นแหมเอายอดมันค่ะเอายอดมัน เอายอดอ่อนไปแกงแหมโอ๊ยมื้อนี้คุณป้าอยากกินแต่ผัก เพราะว่าหยังค่ะหวานเป็นลมขมเป็นยามะรุมนี่มันสิยอดมันสิขมๆเด้อค่ะเด้อมันก็สิบ่แซ่บปานใดดอก แต่ว่าคุณป้าอยากรู้ว่ามันสิแซ่บส่ำใดก็สิลองเฮ็ดเบิ่งน่ะค่ะท่านผู้ชม ได้อุปกรณ์แล้วยอดพริกกับยอดมะรุมแล้วก็ เบิ่งกันเด้อ ว้ายต้นกระเจี๊ยบก็บ่มีลูกค่ะกำลังใหญ่แหม เพิ่นปลูกไว้บ่แม่นคุณป้าปลูกเด้อคุณป้าก็บ่ขโมยของเพิ่นดอกคันสิกินก็สิมาขอเพิ่นอยู่ดอกหวา <laughs> บ้านนี้ก็สิไปหาผักอีตู่ค่ะผักอีตู่โอ๊ยปลูกอย่างละนิดละหน่อยไว้ค่ะบ่แม่นคุณป้าปลูกเด้อบ้านหมู่ค่ะบ้านน้องเขาค่ะ คุณป้านี่ก็มาหาเก็บกินนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นว่าคนปลูกบ่ได้กินคนกินบ่ได้ปลูกก็สิแม่นเขาเจ้าว่าอีหลีเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่นี่ผักอีตู่เพิ่นก็ได้เพิ่นมีอิหยังอิหยังสิเป็นแบบ อิหยังกันล่ะคะถังๆอ่างๆนี่นะคะ เอาใส่ดินแล้วก็ปลูกไว้อยู่ได้กินพอได้กินอยู่เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม สมัยซุมื้อนี้ต้องประหยัดเด้อค่ะเด้อ อันผักเพิกในตะลงตลาดเพิ่นก็ใส่ยาหลายเนาะเนี่ยเราปลูกไว้กินจั่งซี้แหมค่ะอย่างละต้นละสองต้นสามต้น ก็อยู่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมอยู่ได้เบิดปีเนาะนี่ๆเสร็จแล้วก็มาเด็ดกันค่ะซอยกันเด็ดเพื่อที่สิไปล้างน้ำก็สิแกงอ่อมค่ะ คุณป้าก็ที่แรกก็ว่าสิแกงใส่ไข่น้องเพิ่นว่าอุ๊ยมันบ่เข้ากันเด้อล่ะป้าเพิ่นว่า ยอดพริกค่ะนี่บ่งามขนาดเลยเบิ่งแหน่โอ๊ยอ่อนซ้อนบ่ค่ะท่านผู้ชม ก็บัดนี้ก็ได้กระลิ่งปิงมาลูกหนึ่งเอ้ยเฮ็ดหยังกินน้อซั่นน่ะกินเกลือดีกว่า บ่ได้แกงเด้อค่ะบ่ได้แกง <laughs> บ่ได้แกงสิไปกินกับอันนี้อุ๊ยเว้ามาน้ำลายไหล <laughs> แต่เกลือซื่อ เด็ดเสร็จแล้วก็สิเอาไปล้างน่ะค่ะเพราะว่าคุณป้าคิดไปคิดมาน้องเพิ่นว่าใส่หมูดีกว่าป้าเพิ่นว่า คันใส่ไก่ก็บ่อยากกินไก่หั้นแหมบ่อยากกินไก่ก็เลยว่าเอาหมูก็หมูใส่หมูก็ได้ว่าซั้น ก็เด็ดจนได้ปะกะละมังบักใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ยยอดพริกกับยอดมะรุมน่ะแหมว่ามันน้อยๆเด้อเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ โอ้สิกินแต่ผักละมื้อนี้ค่ะสีบ่งามก็ช่างนะคะเนาะ คือว่าธรรมชาติบ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมซุมื้อนี้ อายุส่ำคุณป้าก็ต้องกินผักกินหญ้านั่นล่ะวะ <laughs> บ่ได้กินหญ้าเด้อค่ะกินแต่ผักอย่างเดียว <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะยอดงามงามสะออนนะคะเนาะโอ๊ยคันเป็นแกงออมไก่บ้านคือสิแซ่บว่ามันน้ำลายสิไหลแหม <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อค่ะนี่ผักอีตู่ค่ะเด็ดมาได้จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่งามเด้อค่ะเด้อก็บ่งามแต่ว่าก็กินได้อยู่เพราะว่า มันบ่มีแมลงเราบ่ได้ฉีดยาแหมค่ะท่านผู้ชมธรรมชาติอันนี้ก็ล้างผักจักหน่อยหนึ่งก่อน เพื่อว่าสิไปแกงอ่อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหยัง จริงๆแล้วก็ แกงอ่อมนี่นะค่ะท่านผู้ชม คันคือผักหลายๆจั่งซี้ก็ต้องให้มันมันๆแหน่เนาะหมูก็บ่มีมันบัดนี้มีตั้งแต่เนื้อ ก็ฉะนั้นก่อนอื่นนี่แกงอ่อมมันทางอีสานต้องตะไคร้เด้อค่ะเด้อขาดบ่ได้ พริกตะไคร้กับเกลือเด้อค่ะเด้อ ใส่หลายๆแหน่เพราะใส่หลายๆมันสิหอมเนาะตะไคร้นี่แหมตะไคร้ก็สดๆเด้อค่ะข้างบ้าน อุ๊ยหอมขนาดเลยเด้อ สะออนเด้โดนๆได้กินแกงทางบ้านเจ้าของอยากกินก็เฮ็ดกินเอาโลดค่ะท่านผู้ชมได้กินอยู่หลายมื้อเอาโลดว่ามันธรรมดานี่ ใส่พริกสดแล้วพริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้เด้อค่ะเด้อใส่หอมแดงนำอันนั้นคุณป้าลืมใส่ซื่อๆดอกแล้วก็ตำเด้อค่ะ พอตำใส่เกลือนำหน่อยใส่เกลือแล้วก็ตำโคเลโคเลโคเลก่อนค่ะ ตำค่ะตำเสร็จแล้วเราก็สิไปคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เนี่ยตำเสร็จแล้วเราก็ไปคั่วเอาน้ำมันใส่จักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อว่ามันสิบ่เลี่ยนเนาะเอ๊ยบ่แม่นคือให้มันมีความมันๆเนี่ยๆๆคุณป้าคั่ว คั่วเสร็จแล้วก็อันที่สองก็คือเอาหมูใส่เนาะค่ะเนาะเอาหมูลงไปใส่เนี่ยๆๆๆเอาเนื้อหมูลงบ่ต้องเอาเนื้อหลายค่ะเพราะว่าเราเน้นผักนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เน้นกินผักบ่แซ่บก็กินค่ะเพราะว่ามันได้ประโยชน์ค่ะท่านผู้ชม คั่วพอสิให้มันสุกแหน่แล้วน่ะนะคะสัก40-50%นี่ล่ะค่ะเนี่ย คั่วไปคั่วไปให้มันเข้าน้ำมันก็น้ำปลาแดกใส่ค่ะน้ำปลาแดกใส่ คุณป้าก็ใส่แต่น้ำปลาแดกดอกค่ะเพราะว่าหยัง คันสิใส่อิหยังหลายก็รู้สึกว่ามัน เดี๋ยวมันสิเค็มหั้นนะเราจั่งค่อยปรุงทีหลังเด้อค่ะเด้อ การปรุงอาหารนี่ต้องปรุงตอนประมาณว่ามันปิดเตาแล้วมันยังเราจั่งสิรู้รสคันเราไปปรุงตอนร้อนๆนี่เราก็ยังบ่รู้รสดอกเพราะว่ามันยังร้อนอยู่เนาะเสร็จแล้วเราก็เทผักลงค่ะเบิ่งดู ผักนี่เต็มหม้อเลยค่ะล้นสวดกูรูอยู่เดะ ผักมันหลายค่ะท่านผู้ชมเอ๊ยแต่ว่าเอาน้ำใส่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อพอให้น้ำเอาเจาะบ่ว่าไฟพอบ่ไหม้ก้นหม้อนะคะเนาะแล้วก็คนค่ะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อุ๊ย ออกมาเนาะผู้ใดอยากกินนำบ่น้อมีคนอยากนำบ่บ่นะ คือให้ความร้อนมันนั่นก็ค่อยๆโดนผักขึ้นมาค่ะเนี่ยๆๆเบิ่งดูค่ะ อันบ่เห็นปานใดดอกค่ะอันผักอันนี้พอมันสุกแล้วเนี่ยผักเหลืออยู่นิดเดียวค่ะอันที่สิ่งสำคัญก็ขาดบ่ได้คือกันเด้อค่ะนี่ก็คือ ใบมะกรูดข้างบ้านค่ะใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะเราก็เด็ดค่ะเด็ดใบซีกใบเห็นไหม เพื่อให้กลิ่นมันออกเนาะแล้วเราก็ไปเทใส่เพราะว่าใกล้สิผักสุกแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม พอผักสุกแล้วเราก็นี่เนาะ ผักใบมะกรูดนะคะเนาะให้มันหอมโอ๊ยหอมห่วยๆท่านผู้ชมเอ๊ยเว้ามาลำบากน้ำลายคุณป้าสิไหลกินกับข้าวเหนียวอุ๊ยเก็บมันแซ่บโพดแซ่บโพเด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งค่ะผักเนี่ย เอาใส่ผักหลายๆค่ะนี่ต้นหอมบัดนี้ผักอีตู่ค่ะคุณป้ามีอิหยังใส่เข้าไปค่ะท่านผู้ชม สีสันอาจสิบ่งามมันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะก็ใส่ลงไปค่ะก็ปิดฝาหม้อเลยนะคะเนาะแล้วพอเรามาเปิดเบิ่งนี่นะคะก็สิรู้ว่าโอ๊ย สีบ่งามค่ะสีบ่งามแต่ว่ามันแซ่บเพราะว่าหยังคะผักมันโดนความร้อนมันก็เขียวๆอุตุอิแตะจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเขียวจั่งซี้สีบ่งามแต่ว่าได้ประโยชน์เด้อค่ะเด้อลองเฮ็ดเบิ่งค่ะท่านผู้ชมผู้ใดมักกินจั่งซี้เนาะลองเฮ็ดเบิ่งเพื่อสุขภาพของเจ้าของนะคะเนาะกินแล้วสบายท้องสบายใจเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราอายุมากแล้วเนาะเนื้อไก่หรือเนื้อหมูก็ได้ค่ะเนื้ออิหยังก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่ผู้มักเนาะนี่เบิ่งดู เอาออกมาแล้วสีบ่งามดอกค่ะคุณป้าไปกินก่อนเด้อขอบคุณที่ติดตามพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ